เจอตัวหนอนแล้วนะจ๊ะ เราจะต้องรีบตัดไปกินแล้ว เดี๋ยวจะไม่ได้กินเนาะ ดูหลักฐานชัดเจน เดี๋ยวตรงนี้เขาอ่อนมากเลย เดี๋ยวเราเด็ดตรงนี้ไปกินก่อนเนาะ นี่ ได้มาแล้วหนึ่ง อ้าว เด็ดไปเลยจ้า นี่นะ ตรงนี้เขายังไม่มีดอกเนาะ แต่เราอยากลองเด็ดไปกินเนาะ เห็นตรงนี้เขาอ่อน เดี๋ยวเราเด็ดไปลองกินดู เหนียวนิดนึง ยังไม่มีดอกเนาะตรงนี้ นี่จ้ะ เดี๋ยวเราจะชิมให้ดู ว่าอร่อยไหม ชิมสดๆเลยนะ หวานอร่อย ไม่มีความขม ไม่น่าเชื่อเนาะ มันอร่อยหวานกรอบมากเลยอะ่ะ ไม่มีความเหม็นเขียวอะไรไม่มีเลย อร่อย อร่อย อร่อยมาก กินก่อนเนาะ เดี๋ยวตรงอื่นค่อยว่ากัน ตัดแล้วจ้า เราตัดแล้วนะ จะหวงแขนงล่างๆไว้ จะดูว่าเขาจะมีดอกให้เราไหมเนาะ อันนี้เดี๋ยวเอาเป็นกรณีศึกษาไป ตอนนี้เราขอเด็ดยอดอ่อนๆไปกินก่อนเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้กิน รู้สึกว่าหนอนก็ชักจะเริ่มมา ห้าต้นเราก็ได้ดอกมาทั้งหมดประมาณนี้นะคะ ที่เหลือเราจะรอดูว่าเขาจะมีดอกให้เราต่อไปไหม เดี๋ยวเราไปทำอาหารทานกันนะคะ อันนี้คงจะต้องเก็บใส่ตู้เย็นไว้ก่อน คือที่รีบเก็บเพราะว่าฝนตกช่วงนี้หนอนเยอะ